เป็นไงบ้าง
โอ้เดินตอนเดินเข้ามาก็คือแบบพี่ๆแฟนคลับมาหาเยอะมากก็ขอบคุณทางทางทาง Lenskart ที่ชวนเราสองคนมาด้วยคือ
อืม
ก็จริงๆในในซีรีส์เราเราก็ใส่แว่นอยู่แล้ว เราก็เออคิดว่าแบบสักครั้งหนึ่งก็อยากมาแบบว่าได้ใส่แว่นออกงานบ้างแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีก็ขอบคุณมากที่ชวนมา
เออ เออ อ่ะ ถามเฟิร์สวันก่อนวันนี้ลุคพี่เติ้ลใส่แว่นเป็นไงคะ
ดีเหมือนชาญวิทย์เลย
เ
ก็เหมือน
เหมือนชาญวิทย์หลุดออกมา
ออ
จริงเหรอ
เออ
ใช่แต่วันนี้ผมขออนุญาตใส่ด้วย
ได้สิ
ว่าคือ ผมในเรื่องผมไม่ได้ใส่แว่นไงก็แบบขอใส่บ้างได้ไหมล่ะ
เออ
เอ
ได
เออ้วันนี้เป็นนี่เจตวิทย์เจตวิทย์
อ เออเจตวิทย์นะ
เจตวิทย์
เจตวิทย์
เออ
เออ
แล้วเขาเขาใส่แว่นเราเป็นไง
ดูดีนะเขาเหมือนแบบ
เออ
แต่เขาใส่มาสองอันนะข้างหลังเป็นยังไงนะ
ก็
ข้างมีข้างหลัง
เออ
ลายน่ารักลายน่ารักแบบ
อ่า
สีชมพูด้วยอ่ะเขาใส่แว่นแล้วแบบดูดูเป็นแบบมาดาม
เออ เออดูเป็นมาดามเออ
ดูเป็นมาดามน่ารักน่ารัก สวย
เขาดูหวานหวานวันนี้ตาหวานมากเลยวันเนี้ย
ใช่ หวานมาก
เออ
แต่พอได้ใส่แว่นของเขาเป็นไงบ้างครับน้ำหนักเอยอะไรเอยรูปทรงต่างๆสำหรับเรา
คือสำหรับผมรู้สึกว่าใส่แบบใน everyday look ได้เลยใช่ผมยิ่งผมอ่ะกำลังหาแว่นอยู่พอดี
อ่า อืม
ใช่แล้วพอได้ใส่เนี่ยก็บอกเขาว่าผมขอได้ไหมครับขอได้ผมขอเอาไปใส่เลยใช่ชอบชอบชอบมาก
เออ เออ
จริงมี detail ลูกเล่นข้างๆด้วยสำหรับคนที่แบบ
เออ
ใช่
จริงครับ
ไม่เป็นไร
มามาเยี่ยม
อันนี้เป็นรูป อุ้งอุ้งเท้า
รองเท้า
ใช่
เฮ้ยมันน่ารักก็มีแบบกิมมิค
เออแล้วของเฟิร์สวันมีไหมครับ
ข้างหลังนะลูก
ของเฟิร์สวันข้างหลังเป็น
ข้างหลังข้างหลัง กระต่า
เป็นกระต่าย
ย
เป็นกระต่ายสีชมพูเข้ากับเขาแต่ชอบนะชอบทั้งสองทรงเลยรู้สึกว่าเข้ากับ
เออ
อันนี้ขนาดผมใส่สองอันผมยังไม่หนักเลย
เอ
เออ
อันนี้คือเลิศจริง
อเพราะว่าแว่นเขาดีมากอะ
ดีมาก
ใช่ครับน้ำหนักเบา
กระต่ายกับเฟิร์สอะไรน่ารักกว่ากัน
กระต่ายกับเฟิร์สหรอ
เออ อย่าคิดนาน
ตอบดีๆทำไมคิดนาน
อย่าคิดนาน
น่ารักทั้งคู่น่ารักทั้งค
อ่า
ู่
แต่ที่แน่ๆคือเด็ดขาดดีมาก
ดีมากครับ
เออ
ดีมอร์
ฝากฝาก
อ่ะฝาก
<laughs> ชอบ
ฝากอะไรอ่ะพี่เติ้ล
หน่อยครับ ฝากฝากเล่นกัน
ฝากเรื่องการนะครับ
ครับผมก็ขอฝาก Lenskart ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมแว่นนี่คือคุณภาพดีจริง ซื้อไปใส่แล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
แถมแบบดีไซน์ดีไซน์สวยเนาะใช่มี detail เออ
ดีไซน์สวยด้วย คือรับกับรูปหน้า
เออ
จริง
สวยนะวันเนี้ยใส่แว่นแล้ว
ครับ
เออ
สวยอ่ะ
แล้ววันอื่นล่ะ
ไม่ใส่แว่นแล้วสวยขึ้นไง
สวยขึ้นจริง
เออ
ใช่
เออ โอเคอ่ะพี่เติ้ลล่ะคะ
ครับผมก็ก็ขอฝาก Lenskart ด้วยครับก็ขอบคุณที่ชวนพวกเราสองคนมาครับแล้วก็แว่นก็อย่างที่น้องบอกไปว่าแว่นสวยแล้วก็มีดีไซน์แล้วก็น้ำหนักเบาใช่ครับใส่แล้วแบบใส่ everyday look ได้
อ่า
อืมอ่ะ
โอเค
ไม่พูดไม่ได้
อ่ะ
เขมจิรา
เข็มจิรา
เดี๋ยว
ครับผม
เรตติ้งคือแบบ
ครับผม
เออ
พุ่งกระฉูดมาก
โอ้ยขอบคุณ
แสนดีขึ้นแบบดีแบบยักไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณมากๆครับจริงๆก็ ก็เกินคาดเราไปทุกๆ อี พี เหมือนกันก็แบบคือมัน เราก็ได้ดูพร้อมทุกคนแล้วพอเราดูเราก็คิดว่าแบบเออทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนเราจริงๆก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลย
อ่าฮะ อ่าฮะเพราะว่าเขมจิราคืออันดับหนึ่งในซีรีส์วายทั้งหมดที่มี
โอ้โห
เลยตอนนี้ที่เขาจัดอันดับแรงขึ้นมาแล้วใช่
จริงไหมเนี่ย จริงเหรอฮะ
เกิดไหมขึ้นมา
ใช่
อุ๊ยขอบคุณขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ขอบคุณมากมากเลยครับ
เรารู้สึกบ้างในฐานะนักแสดง
เออ เออ
ภูมิใจฮะคือด้วยความที่เราตัวนักแสดงเองรวมถึง production หลังบ้านรวม ทุกๆคนที่มีเกี่ยวกับที่เกี่ยวกับเขมจิราคือเขาตั้งใจมากจริงๆแล้วพอผลงานที่มันออกมามันได้ผลตอบรับดีขนาดนี้มันก็ต้อง มันขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบอ่า appreciate กับผลงานที่มันคุณภาพดีแบบนี้
เพิ่มมานะครับ
เปิดวันนะครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมก็ คือถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเราจริงๆอ่ะ
อืม
จริงๆแบบว่าคือคือเราก็ตั้งใจทำผลงานแบบ คือมันดีใจมากที่แบบผลงานที่เราตั้งใจมันแบบออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วแบบ ทุกคนก็แบบชื่นชอบอะไรเงี้ย
อืม
ดีใจ
อืม
ก็ภูมิใจในพวกเรามาก
อี พี ต่อไปจะแบบ
ไม่เป็นไรมันจะครบแค่ไหน
เออมันจะฮอปขนาดไหนครับพอหน้าเราเห็นหน้าเราฮอปมาสี่ห้า อี พี
เออ
ผมว่าก็
น่าสิฮะ อี พี หน้าจะเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลย
แต่ผมว่ามันจะหอมขึ้นกว่าทุก อี พี
อ่าฮะ
เออ เพราะว่าอะไร
ผมก็ไม่รู้
เพราะว่าจากที่เห็นภาพ spoil มาแล้วเนี่ย
เออ
ภาพรวม
ภาพรวมเออ
รวม
ภาพรวมคือหน้าใกล้ขึ้นมีความแบบใกล้ชิดมากขึ้น
เออ
หน้าใคร
อารมณ์ฮะ
เออ
หน้าใคร
หน้าคุณเด็กคุณสาว
หน้าเออหน้าทานเจดไง
ใกล้ตอนไหน
เออ
เอ้านี่ยังไม่ได้ดูใช่ไหมเนี่ยภาพออกมาเนี่ยโอ้โห
เออ
อ๋อภาพเมื่อเช้าอ่ะนะ
ใช่
มันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น
เออ
อย่ามาคิดไป
เออ
แต่ตอนที่
เองนะ
เออ
react อ่ะ
เออ
ใกล้มากเลย
อ๋อตอนเรียน
เออ เออ
ใกล้มากเลย
อะไรใครใกล้อ่ะ
อืม
ใกล้กว่าในซีรีส์
ไหลมันนิ่มไหมลูกตอนดู นิ่มไหมครับ
ผมผมพิงหมอนมันมุมกล้องครับพี่
มุมกล้องเลย
มุมกล้อง
เออ
มุมกล้องแบบรู้สึกถึงไหลเลยอ่ะ
อ่า
ครับผม
ทำไมครับมันฟินเหรอลูก ฮะ
พูดไปเรื่อยนะ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
รู้ความรู้สึกอะไร
เออ
เออ ไม่รู้ว่าดู react
จ้ะ ครับ
ไม่รู้ว่าดู react หรือว่าดู
วันนั้นค่ะ
ซีรีส์เออ
พูดหน่อยสิจ๊ะ
เออ
อะไรก็ไม่ ก็มันไม่ได้โดนนักหน่อยจะให้พูดอะไรอ่ะ
เออ
มันมาบอกว่ารู้สึกได้ไงล่ะ
ไม่เป็นไรเรา digital footprint อยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เออ มันมีหลักฐานนะทุกอย่าง
มีหลักฐานอยู่แล้ว
จริงๆมันมีหมอนกั้นไงพี่เขาเอาไปตัดหมอนออกไง
ก็หรอ
ใช่
ก็ได้ก็ได้
ชิบไป
เออ
เออ
ครับ
แต่แน่นอนว่า อี พี ต่อไปก็คือก็น่ารัก มันเดือ
หรืออาจจะเดือด
ไม่จริงป้าจริง
เดือดมุมไหนเดือดมุมไหน
จริงป่ะ
นั่นน่ะสิครับ
เออ
หรืออาจจะยัง
อาจจะยัง
เออ
แต่คิดคิดว่าน่ารัก
ไม่รู้ผมก็รอดูพร้อมทุกคนนี่แหละ
เออ
ใช่
ฮะ
แต่ว่าล่าสุดซีรีส์ก็เขาเรียกนะคว้ารางวัลที่สร้างปรากฏการณ์
พูดตื่นเต้นแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นไงบ้างที่แบบโอ้โหมาเดียวคือสร้างปรากฏการณ์ทุกแพลตฟอร์ม
โห จริงๆดีใจดีใจดีใจมากๆก็ขอบคุณสำหรับรางวัลมากจริงๆคือมันมันแบบทำให้ทีมงานรวมถึงตัวนักแสดงด้วยมันก็หายเหนื่อยไปได้เพราะมันก็คือรางวัลที่แบบ ที่ เราตั้งใจทำผลงานออกไปแล้วเราก็ได้รางวัลมาคือมันมันภูมิใจจริงๆ
อืม จริงเรื่องนี้ก็ถ่ายยากลำบากนะสถานที่ไม่ได้สบายเนาะ
มาก ใช่ครับมาก
เออ
เหมือนแบบว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบคุยกันอยู่เลยว่าแบบเออเราก็อยากได้บ้างอะไรเงี้ยแบบปีนี้เราได้แล้วแบบ
แต่ก็
มันแบบมันพอนึกถึงตอนนั้นแล้วมันแบบภูมิใจอ่ะ
อืม
ใช่
นับหนึ่งนับหนึ่ง
เออและที่สำคัญคือแฟนๆพวกคุณแบบเยอะ
เออ
เฮ้ยขอบคุณ
มากรักกัน
ฝนตกแฟนคลับมา
มากมาก
รักคือตอนเนี้ย
เยอะขึ้นกว่าเดิม
ไปที่ไหนไม่มีที่ยืนแล้วนะ
ไปงานไปงานที่ไหนไม่มีที่เดินแล้วนะทุกวันเนี้ย
โอ้ยขอบคุณมากๆคือ
เออ เออ
เราก็เซอร์ไพรส์ทุกครั้งต่อให้แบบครั้งนี้จะไปแล้วแบบมีแฟนคลับเยอะเราก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะแบบแฟนคลับจะมาเยอะกว่าแล้วพอไปแล้วมันเจอแฟนคลับเยอะก็เซอร์ไพรส์ทุกครั้งจริงๆแล้วขอบคุณที่มาต้อนรับเราแบบอบอุ่นอย่างนี้ตลอดเลย
อืม อ่า อ่าเพราะว่าเขาก็เป็นกำลังใจให้เรา
ใช่ใช่ใช่เป็นกำลังใจที่ดีเลยแหละ
เออ
ดีมาก
ใช่ครับ
เรื่องตำแหน่งห้างแตกได้แล้วยอมได้หรือยัง
โอ้โห
เออ
เออได้แล้วนะ
ได้แล้ว
โอ้ยจริงเหรอขอบคุณครับ
เออ
เออ
พอใจ
ห้างแตกแต่ใส่
อ่ะ
เออ
ได้อีก
เออแต่นี่
มามาเพิ่มอีกไหม
มาอีกเพิ่ม
มา
เป็นแฟนอ่ะ
ได้อีก
มาเพิ่มได้อีกมาเพิ่มได้อีกยังมีที่
ได้อีกครับมาเยอะๆ อยากเล่นกับทุกคน
จริงเพราะเดี๋ยวหลังเลิกงานปุ๊บเราเดินไปเล่นกับทุกคนเอง
เออโอ้ เอ
เอ่อ
เออครับ
อ
part part ซีรีส์ก็ดังแล้ว
เออ
ฮะ
เอ่อ cover เพลงก็คือหลักล้านไปเลยแบบงงๆยังไง
เออ
ใช่
ที่กัน
คือ เมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้เราก็เพิ่งเช็คกันไปก่อนมานี้ก็สองล้านแล้วใช่คือแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเพลง
อื ม
cover ของเราสองคนจะแบบมีคนชอบแล้วก็ฟังเยอะขนาดนี้เขาน่าจะฟังหมดแต่ละคนได้เปิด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 ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบชอบเพลงในข้างสุด
ฟังวน เออ
จริง
ครับผมก็เรื่องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ จริงก็ก็พวกเราก็ตั้งใจแบบมากๆแบบเพลงนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ชอบเพลงนี้แบบเวอร์ชั่นของพวกเราสองคนที่แบบตั้งใจถ่ายทอดออกมาให้แบบทุกคนได้ฟัง
ๆอืม อืม
ครับพอ
เออ
ตั้งแต่วันที่เราร้องวัน busking อะไรเงี้ยก็พอเห็นแบบคนแชร์กันเยอะอะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากๆแล้วครับ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีบุคคลท่านหนึ่งเขาอยากจะแบบ
ฮะ
มาร้องเพลงกับเราด้วย
ร้องเพลงกับคุณด้วย
อ่า
เออ
เป็นบ้านย่าคันโต
อ๋อ
เออเอ่ยชื่อได้เอ่ยชื่อได้เอ่ยชื่อได้ค่ะ
อุ้ย อ่าชื่อได้
เจมส์เหรอฮะเจมส์
เอ่ย
เจมินายเจมินาย
เจมินาย
เฮ้ยจริงๆตอนนั้นเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะตอนตอนตอนแรกเราถ่ายรายการทั้งรายการยังอยู่แล้วก็พอออกมาเห็นแบบเจมีไนน์ ทวิต X หา X แบบว่าอยากร้องเพลงด้วยจริงๆเราเอาพูดจริงๆผมมาเคยอยากเคยคิดว่าอยากร้องกับเพลงอยากร้องเพลงกับเจมีไนน์มานานมากแล้ว
อ่ะแล้วเราจริงเราเคย cover เพลงเจมีไนน์ด้วย
ใช่ ใช่
เออ
จริงๆถ้ามีโอกาส ก็จะถือว่า โชคดีของเราสองคนด้วยเพราะเราจริงๆเราก็ติดตามผลงานของเขามาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
เออ
เพลงน้องร้องเพราะมากอยู่แล้ว
อ่ะแล้วถ้าจะ
อ่า
จริง
ไปร้องเพลงกับเขาได้โอกาสร้องเพลงเขาอยากร้องเพลงอะไรกับเขา
โอ้ย
เพลงอะไรก็ได้เลือกมาเลย
จริงให้ให้น้องเจมีไนน์เลือกมาได้เลย
เออ คือให้ให้เขาเลือกให้เขาเป็นคนเลือกเหรอ
ใช่
เลือกมาได้เลยครับยินดียินดียินดี
เออ เออ
เออ
มาก
เออแล้วเราจะประสานกันยังไงสามคน
โอ้ยเราได้อยู่แล้ว
แบ่งกัน
เออ
แล้วสลับกันไปเลยสามคนเลย
เอ อ
ใช่ครับ
ร้องไว้สิบเพลง
ได้เลยนะไม่ติด
ได้หมดเลยสิเพลงก็ได้ครับ
เอออยากอยาก
ก็ฝากบอกเขาไว้ตรงนี้เนาะว่าถ้าเจอเขาว่าให้เลือกเพลงมาเลย
ได้ป่ะ ได้เลยครับอยากร้องเพลงอะไร
list มาได้เลย
ยินดีไงอ่า
จริงฮะ
นี่ทำงานหนักมาก
ก็ ก็ทุกวันแต่ว่าก็ยังสบายอยู่
ก็โอเค
นะ
วันหนึ่งวิ่งกี่งานตอนนี้
ก็
บางวันก็สองงาน
ใช่สองถ่ายนู่นถ่ายใช่ก็มีถ่ายบ้างมาอีเวนต์บ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็สาม
แต่ยังมี ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
ไหวไหวอยู่นะ
เออ
สบายมากฮะคือถ้าสมมติว่ามีงานแทรกมาแล้วเราวิ่งได้เราก็จะไป
ได้เราก็จะไป
แต่แต่แต่ล่าสุดเหมือนเป็นตำนานตีกอล์ฟด้วยเนาะเพราะว่าล่าสุดก็มีไปตีกอล์ฟด้วยกันละ
เราก็จะไป
อ๋อเมื่อคืนเลย
<laughs>
ยังไงดีคะพี่เฟิร์ส
ใช่
สดเลยก็ เมื่อคืนเมื่อคืนเลิกงานไวไงก็เลยแบบพี่เติ้ลก็เลยแบบชวนไปตีกอล์ฟ
อืม
อ่า
ต่อ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ตีกอล์ฟนานแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากไปตีแล้วมันเลิกงานไวพอดี
เออ
ก็เลยไปพาน้องแบบไปหาอะไรกินแล้วก็ไปตีกอล์ฟไปกันไหมอะไร
เออ
ยังไงชอบไหมคะพี่เฟิร์ส
โอ้ปวดแขนเลย
อ่า
ไม้ผมไม่คิดว่าไม้กอล์ฟจะหนักขนาดนี้
นี่ไงคือเหตุผลที่แบบเออเขาไม่ได้ตีวัน
เอาจริง แค่แบบ แค่แค่แค่จับก็แบบยากแล้ว
เออ
อืม
จริงกับพี่เติ้ลเก่งนะตีเก่งเลย
เออ
แบบ แค่ตีแค่ตีให้ลูกไปก็ยากแล้วแต่พี่เติ้ลคือตีแม่นด้วย
แล้ว เออ เขาเขาสอนอะไรยังไงบ้างพี่เติ้ลเขาสอนเอง
เออ
โอ้หลอนตั้งแต่
ไหม
ท่าท่าจับไม้แล้วก็แบบ
เออไหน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 จับยังไง
ขยับตัวบิดบิดตัวอะไรของเขาอ่ะ
ให้ดูที่ผมสวิง
ไหนสมมติสวิงสวิง
เนี่ยเนี่ย
เออเออ
สวิง
เนี่ยจับอย่างนี้ใช่ไหม
เออหนูอย่าเอาไม้ลูกพี่ไปนะลูก
แล้วเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบตัวตัวที่ห้ามขยับนะเขาบอกว่า
เออ อ่าห้ามขยับนะเออ
ผมไปไปแค่อะไรสักอย่างหนึ่ง
แขนแขนแขน
เออ
ไปแค่แขนแล้วก็แบบแต่ตอนไปนี่คือตัวไปด้วย
อ่า เออวิทฤษฎีถูกนะ
เห็นไหม
อันนี้ครูอันนี้ครูดีนะคะ
ทฤษฎีถูกนะ
ก็จำได้อะ
เออ
จำได้
เออ
เขาใส่ใจไง
โค้ชบ้างไงบ้าง
ฮะ
โค้ชบ้างไงบ้าง
โอเคเลยนะสำหรับครั้งแรกผมแต่ว่าตีไปก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าการตีโดนลูกกอล์ฟมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเออ
โอเคให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ถ้าเต็มสิบหรอให้สิบเลย
เออ
อุ้ย
ถึงถึงจะตีแบบสิบครั้งยี่สิบครั้งเราก็ให้เราก็ให้สิบ
เดี๋ยวผมไปเป็นโปรนะ
ฮะ
เป็นโปรนะ
โอ้เป็นโบเลยเหรอ
ไปเรียนให้เป็นโปรเลย
โอ้
อ่ะ
ได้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 
รอบหน้าก็ชวนไปอีกไหม
เออ
ก็ไปได้
ก็ไปได้คิดก่อน
นี่ประเด็นคือมีของกินไงที่เราชวนไป
แต่เขาคิดคิดไปสองวีนะเออหยุดคิดไปสองวีนะ
ฮะ อยู่กินไปสองวิ
เออ
แต่แต่เมื่อคืนของเกียร์อร่อย
เออ
เออ
มีมีนี่ทัฟเฟิลก็ทัฟเฟิลแซนด์วิชทัฟเฟิลเนื้อ
เออ อืม
ไม่รู้อ่ะ
อร่อย
จ้ะ
แสดงว่าแสดงว่ารอบหน้าก็ต้องเอาขนม
ไปลอง
แล้วนะใช่ครับพอมีแบบของกินปุ๊บแอร์เย็นเงี้ยเขาไปอยู่แล้ว
เออ
อ่า โอเคอ่ะแต่ถามนิดนึงช่วงหลังมันมีคนแชร์ข่าวพี่เติ้ลว่าแบบหลานท่านเลวาน
อ๋อ
เออ
เออ
ครับผม
แชร์กันเยอะ
เออ
ฮะครับ
เออยังไงครับว่าแบบหล่อ
นะฮะ อ่า
เออ หล่อเหมือนปู่
<laughs> ไม่ก็ก็จริงๆ
เออ
ไม่เป็นเราไม่เคยพูดด้วยแหละใช่แต่ว่าก็ก็มีคนไปมีพี่ๆตามข่าวมีเอาไปสื่อไปแชร์อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ อ่า อ่า
ก็ ไม่ไม่รู้จะต้องพูดถึงคุณปู่ไงดีแล้วก็
เออ
ใช่
ปกติยังไงคะคุณปู่ดุไหมคะ
คุณปู่ดุไหมก็ดุครับดุดุยิ่งอยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบ
เออ อ่า
เด็กๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็เวลาแบบจริงเคยเล่าไปแล้วแหละคือเวลากินข้าวด้วยกันอ่ะเขาก็จะแบบ ผมตัวต้นเองอาจจะไม่ค่อยกล้ากินข้าวด้วยเท่าไหร่เพราะว่าถ้ากินไม่หมดอาจจะโดนดุอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยนับครั้งกินข้าวด้วยกันได้เลยแต่เขาก็จะจะดุเราด้วยเหตุผลมากกว่ามีอะไรก็จะแบบสอนแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนเสียงดังมันเลยดูทำให้แบบเขาดุไปตลอดแต่จริงๆเขาไม่ได้ดุตลอดเวลาขนาดนั้นเวลาเขาพูดคือเขาจะสอนด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เสียงดังเฉยๆ
อ่า อ่า
อืมใช่
เขมจิรา
ยังไม่ได้ถามนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้เจอเลยใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้เจอเลย
เออ เออคือตั้งแต่เราเริ่มงานเยอะก็คือได้มีโอกาสกลับไปหาคุณปู่
ยังไม่ได้กลับไปหาไม่ได้ใช่ไม่ได้เจอกันเลย
ยังเลยเนาะ เออ
แต่เขาก็ถามอยู่เห็นแม่บอกว่าเขาก็ถามว่าเติ้ลอยู่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่อืม
อ่า ก็อาจจะต้องมีเวลากลับไปหาคุณปู่บ้างละว่าเอ้ยมันอยู่ๆก็มีข่าวแชร์มานะ
จะจะอ่านแล้ว ครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวกลับไปไป
เออ
เรียกข่าวข้างของ
อ่า
วันนี้ไปกินข้าวด้วย
กล้าเจอกล้าเจอคุณ
คุณปู่พี่เติ้ลดุ
ไม่ดูหรอก
ไม่ดูเออ
ดูดีเลย
ใจดี
เออดูนะ
ก็พี่เติ้ลบอกชอบบอกว่าดุอ่ะ
<laughs> นิดนึงอ่ะนิดนึงด้วยความคนเป็นคนเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
เออกล้าไปไหมถ้าเขาชวนกล้าไปไหม
เออ
ไม่ได้
เออ
แต่พี่เติ้ลอาจจะต้อง บอกคุณปู่ว่าอย่าดุ
<laughs>
แต่คุณปู่มีขนมให้กินอร่อยอร่อยเยอะ
เออ
คุณปู่พี่เติ้ลกินขนมบอก
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีดูหน้าเติ้ลก่อน
<laughs> ไม่น่ามี
เออ
ถ้าผมไปแล้วได้กินอะไร
ฮะ กินอาหารร้านพี่ไง
เออ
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 โอเครอลุ้นแล้วกันว่าจะได้ได้ไปเมื่อไหร่
รอลุ้นรอลุ้นครับผม
อ่ะ
อ่า
พูดภาษาอังกฤษหน่อยเฟิร์สวัน
เอาละ
ตำนานเรายังต้องคงอยู่ต่อไป
Yeah. Uh, today is so now start for you now, and the style is good with the style for you now,
อ่ะ
and the style
ใช่
อ่า
is now
เลยเหรอ
เออ
เออเอาเติ้ลพี่เติ้
อืม
นี่แหละ
ลแปลหน่อย
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาหาวันนี้คือแบบ
เออ
เออ
ผู้คนมาหาเยอะมากพี่ๆสื่อเยอะมากคนพี่ๆสื่อที่แบบคอยแชร์พวกเราทำงานของเราทำให้แบบเออเราเป็นที่รู้จักในหลายๆมุม
Yeah. Yes.
อ่า
สุดท้ายฝากเขมจิราพรุ่งนี้แล้วตอน อี พี ต่อไป
ครับ
เออ
ผมเป็นผมเป็นภาษาไทยใช่ไหม
ฝากเลย ภาษาไทยด้วย
ฝากภาษาไทยเราเราเติ้ลเป็นภาษา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ภาษาไทยทั้งหมด
โอเคครับ
เออ
ก็พรุ่งนี้ครับผมก็จะเป็น อี พี หกครับกับเขมจิราต้องรอดทุกคนก็สามารถติดตามได้ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาสามทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็
เออ
uncut version ได้ทางไอชีเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผมฝากด้วยครับ
เปิดวันครับ
English
เอ้าอ่ะ
ภาษาไทยใช่ไหมภาษาไทย
ภาษาไทยลูกภาษาไทยภาษาไทย
อ๋อ
พี่เติ้ลพูดไปหมดแล้วด้วย
English English
อ่าไทยไทยไทย
ครับผมก็นั่นแหละฮะ
อยู่ที่ไหน
ดูได้
สามารถดูได้สามทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์
เออ
ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็
ครับ
สี่ทุ่มครึ่งแบบเวอร์ชัน uncut ได้ที่ไอชี
เออ
เออ
แต่ถ้าเป็นไปได้ต้องดูสดใช่ไหม
เป็นไปได้ดูสดด้วยแล้ว
ดูสด ใช่ใช่อยากอยากให้ทุกคนดูสดเหมือนกัน
ดูทั้งสองเลยใช่ครับ
เพราะว่าเรตติ้งเราจะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ช่วยกันเล่นเทรนปั่นเทรนให้แบบขึ้นไปสูงๆให้เปิดการมองเห็นให้เห็นอย่าต้องรอดไปให้ได้ไกลขึ้นอีก
ใช่แล้วก็จะจะได้แบบว่าดูไปพร้อมพวกเราได้ จะได้มาแบบคุยกันใน
ใช่ใช่ใช่
X กันก่อน
ถูก
สามครึ่งมาปั่นช่วยกันปั่นเทรน
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ